ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักยิงปลาทุกท่านนะครับมีเพื่อนๆสอบถามสเปคปืนสั้นเข้ามานะครับให้รีวิวให้ดูหน่อย นะครับให้ชมนิดนึงเขาบอกว่าอยากจะชมสเปคสั้นๆแบบนี้ว่า ระยะเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้แบบละเอียดเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นราง รางชุดนี้เป็นรางประดู่ครับรางประดู่ครับ ของช่างวรกิจ นะครับ ท้ายก็จะสั่งมาครับเป็นประดู่เหมือนกันครับเอามาขึ้นเอาท้ายเป็นประดู่เช่นกันนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็จะเป็นของช่างตาลนะครับช่างตาลจานขวัญนะครับ สวยๆงามๆเลยครับศูนย์ชุดนี้ครับ ศูนย์หน้าผมจะเป็นอะไรไม่ใช่ fiber optic นะครับเป็นแกนนะครับเป็นศูนย์แกนนะครับชุดนี้ผมยิงอยู่ นะครับ ปีกก็จะเป็น ช่างต้นสะพานแดงครับปีก limited ครับตัวนี้ตัดมาให้งามๆเลยครับ ล็อก auto ครับช่างต้นสะพานแดงครับ ไกล็อกล่างชุดนี้เป็นของช่างต้นสะพานแดงครับ สวยๆงามๆครับมี safe ด้วยนะครับไกสวยๆงามๆเลยครับ ลูก roller ครับ นี่เกือบลืม นี่ครับ ของคนทำเฟืองครับชุด limited ครับ roller ชุดแรกที่ใช้อยู่ครับใช้ดีครับชุดนี้นะครับ อ่าเรามาดูสเปคกันบ้างครับ ว่าระยะชักเท่าไหร่กันครับ ระยะชักวัดใต้ปีกถึงที่เกี่ยวลูกดอกประมาณยี่สิบเจ็ด นะครับ หน้ากล่องก็อยู่ประมาณสามสิบสอง นะครับ ตกแล้วกระบอกนี้ถ้าย่นลูกดอกก็อยู่ประมาณสามสิบนะครับถ้าไม่ย่นก็ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ ทิ้งหน้าเท่าไหร่ทิ้งหน้ายี่สิบสี่ครับนี่วัดจากบนปีกเลยถึงหน้าครับสุดยี่สิบสี่นะครับ ปีกกว้างเท่าไหร่ปีกกว้างอยู่สามสิบครับอ่า นี่ สามสิบเต็มๆครับปีกชุดนี้นะครับ ทั้งกระบอกยาวเท่าไหร่ทั้งกระบอกอยู่ที่ประมาณเมตรกับสองเซนนะครับนี่ เห็นไหมครับ โดยรวมๆครับเนี่ยเมตรสองเซนครับ นี่นะครับ อ่ารีวิวให้แล้วครับคนที่สอบถามเข้ามาครับว่าสเปคสั้นเท่าไหร่กันบ้าง นะครับ ขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดผลงานดีๆให้ครับขอบคุณครับ